วันนี้เปอร์จะพาทุกคนไปดูความชิคความเก๋ ความ unique ของเมืองไถหนาน
บรรยากาศของร้านนี้ก็คือเยี่ยมให้ feel เหมือนที่เกียวโตจริงๆ มันเหมาะกับคนแบบตอแหลตอแหลอย่างเปอร์เนาะ มันพิเศษมากเลยอ่ะอันเนี้ยเป็นกลิ่นที่เหมือนเรากินคุกกี้แต่ว่าตัว texture มันคือน้ำอะครับ เกินปุยมุยทุกคน ก็คือที่เนี่ยเหมือนอยู่ยุโรปอะไม่บอกจะรู้ไหมว่าที่นี่คือไต้หวัน
สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะคะกับ Channel JUST Per ไทยไม่จริงไต้หวันแท้ วันนี้เปอร์กลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัดในเมืองไถหนานอีกแล้ว ก็ไม่ได้เนื่องด้วยโอกาสอะไรนะครับ ก็คือคิดถึงที่บ้านล้วนๆเลยนะครับผมวันนี้เปอร์จะพาทุกคนไปดูความชิค ความเก๋ ความ unique ของเมืองไถหนาน ก็คือเมืองไถหนานเนี่ยเป็นเมืองที่เก่าที่สุดในไต้หวัน และด้วยความที่วัฒนธรรมที่รับมาจากยุคต่างๆทำให้เราสามารถสัมผัสกลิ่นไอความเป็นญี่ปุ่นและจีนร่วมกัน รวมถึงชาวเมืองร่วมแรงใจพัฒนาไถหนานให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ บ้านหลังเก่าๆที่มีมาตั้งหลายสิบปีร้อยปีก็ถูกเอามาแปลงเป็นแบบร้านกาแฟหรือร้านอาหารสวยๆ ที่สายกาแฟต้องมาสายถ่ายรูปห้ามพลาด เดี๋ยวตามเปอร์มานะครับผม
ร้านแรกที่เปอร์จะมานะครับเขาชื่อตินรามนะครับผมก็อยู่ในซอยแบบลึกๆเข้าไปนะครับคือถ้าเพื่อนไม่ได้บอกว่าที่เนี่ยมีร้านนี้เปอร์ก็คงไม่มีวันรู้ว่าเฮ้ยในไทยน่ะมันจะมีแบบร้านแบบอารมณ์เหมือนเกียวโตขนาดนี้อะคือเห็นรูปในเว็บไซต์ก็คือแบบโอ้โหอันนี้คือเที่ยวญี่ปุ่นทริปอะอ่านี่แหละครับนี่ตินรามนะคะแล้วร้านเขาน่ารักมาก คือพอเดินเข้าไปก็คือต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ เหมือนญี่ปุ่นเลย นี่ก็ต้องเห็นปะ Please take off your shoe นะครับ ก็คือต้องเอารองเท้าใส่เข้าไปในตู้ แล้วก็พอจะเดินขึ้นไปนะครับ มันก็ต้องแบบเนี่ยเหยียบก้อนหินก้อนนี้นะครับอ่า ร้านนี้นะครับก็จะเด่นเรื่องวัฟเฟิลนะครับทุกคน น่ากินมากอันนี้คือวัฟเฟิลผลไม้รวมมิตรนะครับผม อืม กรอบมาก กินกับไอติมนะครับผม แล้วก็ กีวิกับ องุ่นละกัน อืม อืม และอันนี้ก็คือร้านแรกนะครับผมทุกคน ร้านตินราม ถ้าจะให้คะแนนนะครับเปอร์จะให้ เก้า เต็ม สิบ เลย เพราะว่า หนึ่ง คืออาหารอร่อย อร่อยจริงๆ คือพอวอฟเฟิลเสิร์ฟขึ้นมาบนโต๊ะก็คือความหอมมันพุ่งเข้าไปในจมูกเลย รสสัมผัสของวอฟเฟิลคือแบบว่าดีมากๆ กรอบมาก แล้วก็มันไม่มันเกินไปนะครับ แล้วบรรยากาศของร้านนี้ก็คือเยี่ยมจริงๆ คือแบบสุดยอดไปเลย ทั้งภายในแล้วก็รอบๆร้านนะครับ ก็คือให้ feel เหมือนที่เกียวโตจริงๆ ต้องมาถ่ายรูปลง ไอ จี มันสวย มันเหมาะกับแบบคนแบบตอแหลตอแหลอย่างเปอร์เนาะ ก็คือแบบจะต้องแบบว่ามาถ่ายรูปแล้วก็ลงโซเชียลนะครับ เยี่ยม ร้านต่อมาที่เปอร์จะมานั่งนะครับ ก็ซ่อนอยู่ในซอยเล็กๆเหมือนกันนะครับ ก็คือข้างหลังผมนะครับ ร้าน Swallow ร้านนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ปีนี้นะครับ แล้วตอนกลางวันเนี่ยเขาจะเป็นคาเฟ่ขายกาแฟต่างๆของหวาน แต่ว่าพอถึงช่วงกลางคืนแล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นบาร์ร้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีแบบค็อกเทล เบียร์ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดใหม่สำหรับเหล่าฮิปสเตอร์ชาวไถหนานนะครับผมทุกคน น้ำที่เปอร์สั่งนะครับเป็นอันนี้ แอลมอนด์ม็อกเทลนะครับผม เดี๋ยวมาลองกินดูนะครับว่าอร่อยไหม เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม อืม มัน มันบอกไม่ถูก มันแบบ มันพิเศษมากเลยอะอันเนี้ย เป็นกลิ่นที่เหมือนเรากินคุกกี้ แต่ว่า ตัว texture มันคือน้ำอะครับ เฮ้ย อร่อยนะ อันนี้นะครับเป็น Swiss roll เดี๋ยวเปิ้ลมาลองกินดู โอ้โห คือรู้สึกว่าคนไต้หวันอะชอบกิน Swiss roll แบบนี้มาก อะไรที่แบบครีมครีมหวานๆนะครับ ต้องกินคู่กับอันนี้ครีมนะครับ อืม อร่อยมาก มันเป็นของหวานที่ไม่เลี่ยนเลย เพราะว่าตัวครีมข้างๆอันเนี้ยที่เขาให้จิ้มกินไปด้วย คือมันมีความเค็มหวานแต่ไม่เลี่ยน อร่อยมาก แล้วก็ตัวเค้กก็คือแบบนุ่มมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อ่าโอเคมาสรุปร้าน Swallow นิดนึงนะครับก็รวมๆแล้วเปอร์ว่ามันโอเคมากเลยนะครับก็คือแนะนำให้ทุกคนมานั่งชิลที่นี่เหมือนกันแล้วก็ด้วยความที่ร้านเนี้ยก็จะแบบเปิดถึงดึกเลยก็จะมีส่วนของบาร์นั่งกินค็อกเทลได้ใช่ไหมครับก็ ถ้าทุกคนมีโอกาสมาก็อาจจะแบบมาแบบเย็นๆค่ำๆก็ได้นะฮะ ของหวานน่ะอร่อย น้ำดื่มก็ใช้ได้ ส่วนเรื่องของจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปเนี่ยเป้รู้สึกว่ารูปภาพในเน็ตเนี่ยที่คนอื่นๆเขาถ่ายเฮ้ยสวย แต่พอเข้ามาในร้านเนี่ยคือสวยจริง แต่ว่าเปอร์หามุมไม่ได้ถ่ายยังไงมันก็ไม่ขึ้นน่ะ ถ้าจะให้คะแนนเหมือนเดิมนะคะก็อาจจะให้ แปดเต็มสิบนะฮะ เปอร์ก็อยู่หน้าหอศิลป์ของไทหนานแล้วนะครับผมตึกนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นสอนอแห่งไถหนานในสมัยที่ไต้หวันถูกญี่ปุ่นปกครองนะครับผมตอนนั้นญี่ปุ่นมาปกครองไต้หวันมายาวนาน ห้าสิบ ปี ก็จะมีตึกหลายๆตึกก็ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยนั้น ซึ่งหอศิลป์แห่งนี้เนี่ยนอกจากเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว เขายังมีร้านกาแฟที่พอเดินเข้าไปก็จะมี feel เหมือนยุโรปยุโรปมันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเปอร์จะพาทุกคนไปดูนะครับผม เกินปุยมุยทุกคนก็คือที่เนี่ยเหมือนอยู่ยุโรปอะ ไม่บอกจะรู้ไหมว่าที่นี่คือไต้หวันนะครับผม นี่ สวยมากเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เปอร์เข้ามาที่นี่นะคะ ร้าน Revival ในหอศิลป์ไทยหนันนะครับ ถ้าจะให้คะแนนนะครับ เปอร์ก็จะให้ แปด เต็ม สิบ ละกัน ภายในร้านนะครับ ก็จะมีแบบบรรยากาศที่แบบว่าตกแต่งให้ทันสมัย modern เอาตรงๆนะ ก็มีความแบบร้านกาแฟบางร้านในสยามพารากอนเหมือนกันนะ ส่วนชาที่เปอร์สั่งนะครับ เปอร์ก็รู้สึกว่าเออโอเค มันอร่อยแต่ว่าจืดไปหน่อย ไม่ค่อยหวานนะ แต่ก็โอเคแหละ กินไปเรื่อยๆเนาะ และนี่ก็เป็น vlog ไถหนันไถใจ อี พี ที่ สาม แล้วนะคะ เป็นวันหนึ่งที่เปอร์ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าข้างนอกก็คือแบบร้อนมาก ร้อนเหมือนนรกเลยอ่ะ ไว้รอบหน้าที่เปอร์กลับบ้านใหม่นะฮะ ก็อาจจะทำคลิปพาทุกคนไปดูจุดน่าสนใจอื่นๆในเมืองนี้อีก ใครที่อยากจะติดตามต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่ใน Channel JUST Per ไทยไม่จริงไต้หวันแท้นะครับ บ๊ายบาย